เข้าสวนเก็บผักกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะต่ายก็มาพร้อมกับมือเก็บของเรานะคะ ก็คือแม่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นเรามาเก็บมะระขี้นกนะคะ ด้านล่างแม่ด้านล่าง นี่เขาซ่อนตัวอยู่ นี่ เมื่อกี้เห็นด้านล่างอยู่ อ่า ต้องเปิดเปิดดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันมองนะ นี่ อีกลูกหนึ่งอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ หลบตัวอยู่หลังใบนะ เก็บเก็บไปได้เลยนะคะ มะระขี้นก บางคนกินสดไม่ได้ก็เอาไปต้มได้นะคะ อันนี้ยังเล็กไปเหรอ หรือว่าจะเก็บเลย
ไม่ไป
<coughs>
จีนก็เก็บเลย
มะเขือมีไหมมะเขือ วันนี้เข้าสวนมาเก็บผักนะคะ
มี
อ่า ถ้ามีก็เก็บไปได้เลยนะคะ มะเขือนี่แม่ มะเขือต้นนี้นะคะ เขาให้ผลผลิตเราตลอดค่ะทุกคน นี่นี่ ทางนี้แล้วก็ด้านล่างนู้นด้วย อืม ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ แม้จะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็มี มีให้กินตลอดเลยนะคะ สำหรับมะเขือทางฝั่งนี้นะมะเขือเปราะปลูกไว้เลยนะเพื่อนๆ เก็บผลผลิตได้ยาวนานมากนะคะ ปลูกไว้ได้เลยค่ะ มะระขี้นกมีอีกไหม นี่ทางนี้แม่เจอแล้ว อ๋อแม่เก็บฝั่งโน้นอยู่นะคะ นี่นี่เจอแล้วทางนี้มะระขี้นกนะคะ นั่นค่ะ เก็บได้เลยนะคะ อ่า มีตรงไหนอีกไหมต้องดูดีๆอันนั้นมะระจีนนะคะแม่ก็จะเก็บไปเลยนี่ค่ะ
มะระจีนก็เอา
ลูกใหญ่เลย มะระขี้นก นี่ บิ๊กบึ้มเลยนะคะ อ่า ถั่วพูนะคะ เก็บไปเลยเนาะ อันนั้นอะไรแม่
ทูพู
อ๋อ ถั่วพู อ่า เก็บไปเลยนะคะ เนี่ย ถั่วพูเก็บไปได้เลยค่ะมีข้างล่างด้วยนะคะ ถั่วพู นี่ด้านหลัง ด้านหลัง อ่า พวกลูกเล็กๆเอาไปเลยเหรอ นี่ ด้านหลัง เอาละค่ะ ในนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ
นี่นี่นี่เก็บอันนี้อยู่
ถั่วฝักยาวกันต่อ
ยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมด ยังไม่หมด มะระขี้นกยังมีอยู่นะคะ แม่เจอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บถั่วฝักยาวกันต่อเลยไหมแม่ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วฝักยาวกันต่อนะคะ ทุกคนเข้าแปลงถั่วฝักยาวนะ ก่อนที่จะไปถั่วฝักยาวแต่ขอพาเพื่อนๆมาดูมะเขือเทศกันก่อนนะคะ นี่นะคะมะเขือเทศ นี่ค่ะ ออกลูกให้เรานะคะ ต้นเขาเอียงเอียงล้มล้มนะ ก็เลยเอาไม้มาค้ำค้ำไว้นะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นผักชีนะ ที่ต่ายได้ปลูกไปได้หว่านเมล็ดไปนะคะ เขาเกิดกระจายกันหน่อยนะ เพราะว่าเวลารดน้ำแล้วเมล็ดมันดันไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ผิดพลาดเองเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ดกๆอีกเช่นเคยค่ะ นางเอกของเรานะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ มาขอดูหน่อยแม่ ลูกอวบๆเลย นี่นี่ลูกนี้ ลูกนี้ค่ะ นี่ อวบๆเลยค่ะ
อืม
โอ้โห
นี่ด้วย
นี่นะคะ อวบๆแน่นๆขาวๆเลยค่ะทุกคน ดีมากๆเลย ถั่วฝักยาวนะคะ ผลผลิตเยี่ยมค่ะ ชึบ มีอีกไหมคะ นี่อันเนี้ย อันนี้ก็ได้นะแม่
เออได้แล้ว
คือปลายมันไม่สวยแต่ว่า โอเค อืม อันนี้ล่ะยังใช่ไหม ยังเก็บไว้ก่อนเนาะ <coughs> นี่ค่ะ ด้านบนได้ไหมแม่เนี่ย นี่ เขาพันขดขดงองอแบบนี้เลย ได้เนาะ
ได้
อ่ะ ตัดไปเลย อืม
อันนี้เก็บได้เก็บเลย
ชึบ อ่ะ เก็บไปเลยเหรอ อ่ะ
อืม
เก็บไป
ทางนี้ด้วย
ว้าว อ้วนๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะสงสัยว่า เอ๊ะ ฝ่อหรือเปล่า ตายฝ่อหรือเปล่า ไม่ฝ่อนะคะ ทุกคนไม่ฝ่อนะ เนี่ยแต่บีบให้ดูเลย เดี๋ยวหักให้ดูเลยนะคะ ไม่ฝ่อนะคะ ชึบ โอ้ แน่นๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ได้ยินเสียงป๊อกไหมคะ ไม่ฝ่อนะคะ คือลูกเขาอ้วนอวบจริงๆนะคะ อึ๊บ อืม เอาตะกร้าไปใกล้ๆอ่ะ สืบ เดิน เดินตรงไปเลยแม่ เดินตรงไปว่ามีนู่นไง
นี่
ทางนู้นไง
นี่ไปทางนี้
อ่ะ ทางนี้ก่อนเหรอ อ่ะ นี่นะคะ เลือกเอาบางอันมันอ่า มาใส่มาเลยนี่ค่ะ นี่ด้านล่างนะคะเขาซ่อนตัวอยู่ นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ เก็บได้ยังได้แล้วเนาะ เพียบค่ะทุกคน ดูสิ ได้ถั่วฝักยาวเต็มตะกร้าอีกแล้วอ่ะเต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะทุกคน อืม แล้วก็มีชุดใหม่ที่เขากำลังจะเติบโตมาให้เราเก็บอีกนะคะ ชุดเล็กเขาก็ยังมีนะคะทุกคนนี่นะคะ ชุดเล็กที่ยังไม่ ยังไม่โตนะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ทางนี้ด้วยนี่นะคะ ด้านล่างอีกนี่ค่ะ คือ ชุดอื่นๆเขาก็แบบโอ้โหออกผลผลิตให้เราได้ดีจริงๆค่ะแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกทางนี้เนี่ยแมลงรบกวนน้อยด้วยนะคะใบเขาสวยเนาะแม่เนาะ อืมไม่ค่อยโดนรบกวนเลยนะคะอ่ะใส่มาได้เลย นี่ตะกร้า อันนั้นยางอันข้างล่างนั้นยางหรอกมันเล็กอยู่แม่
อืม
อ่า
ล่างทางเนี้ย
นี่ค่ะถั่วฝักยาว นี่เห็นไหมที่แม่ตัดนะคะดกๆเลยค่ะ อันนี้ได้ยัง ยังเหรอ
อืมให้อวบๆก่อน ให้อวบๆ นี่ทางยาวทางนี้
อ่ะ โอ้ถึงไหมล่ะ
ถึง
ชืบอ่า อันนี้ล่ะยัง
ไหน
ไอ้บนนี้ยังเนาะยังรอให้มันอวบกว่านี้ก่อน
อืมยัง ยังไม่อวบ
เพื่อนๆคะ อวบมากนะคะขาวน่ากินเลย แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะเก็บฟักทองไปด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ มาเดินเจอนะคะเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะลูกฟักทองลูกนี้ ไหนแม่โชว์หน่อยโชว์ฟักทองหน่อย นี่นะคะได้ฟักทองมาด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะเกิดเองตามธรรมชาติก็ให้ผลผลิตเรานะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ที่เรายังไม่เก็บเนาะลูกยังเล็กๆอยู่
หมดยังลูกใหญ่ดูให้หมด
ถั่วฝักยาวเหรอแม่ หมดแล้ว นี่อ่ะเอาฟักทองใส่มาบนนี้มา
ลูกใหญ่หมดแล้ว
ใส่ไหม
ใส่ทำไมมันหนัก
เหรอ อ่ะ ถือไป ถ้าอย่างนั้นให้ยายถือ อ้าว เสร็จยางหมดแล้วเนาะ
ดูหมดยัง
สำรวจอีกรอบนึง ผักที่เราเก็บในวันนี้ โอ้โห
หมดมี
ถั่วฝักยาวเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเหลือชุดเล็กที่ยังไม่โตอีกนะคะ ก็คงจะได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันอีกอย่างแน่นอนน่ะ นี่ค่ะ ตะกร้าของเรา แน่นไปด้วยถั่วฝักยาวเลยค่ะทุกคน เนี่ย กลางซ้ายกลางขวา เดี๋ยวค่อยไปเก็บให้เขาดีๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะแม่เนาะ หมดแล้ว
อืมฟักทองมาแล้ว
อ่าฟักทองด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต่ายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ